ไม่คือใจคอลุงจะไม่ให้ว่ามีรถขับเลยสักคัน
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าไอ้เฮียจุกอยู่ไหนไปช่วยทำมันทำเกรดดีกว่าไปเฮียมันจะได้ขึ้นได้ไอ้หย่อยไอ้เกรดถึงไหนแล้วเนี่ย
เก็บให้เสร็จก่อนแต่แป๊บเดียว
เก็บปีไหนมึงอ่ะอยู่ปีไหน
มันจะขึ้นอะไรอ่ะไอ้จุกอ่ะ
ผมแสนหนึ่ง
เกาะ
แต้มอ่ะ
อะไรนะ
ปีห้า
ขึ้นเกาะ
แสนหนึ่ง
ไอ้จุกมันขึ้นเกาะไม่ได้หรอ
โอ้มึงขาด100,000
ไม่ผมมีแสนหนึ่งครับ
อุ้ย100,000เท่าไหร่วะ
เอ้ยกรอบ
โอ้ยเฮียมึงขาด50,000ไอ้ควายเอ้ย มึงอยู่เก็บยาแล้วไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้เลยไอ้เฮีย
ผมไปเรียนทุกวันครับลุง
มึงเรียนทุกวันมึงได้แค่นี้เหรอไอ้สัตว์
ไม่เข้าโรงเรียนแน่นอนครับหายเนี้ย
โรงเรียนอะไรเนี่ย
ไอ้วอลอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ครับ
ไอ้วอลถ้ามึงพรุ่งนี้มึงมาสายทีนะกูจะเอา Converse ไปเหยียบหน้ามึงไอ้สัตว์
ขอโทษทีครับลุงซ้อมหนักไปหน่อยครับ
ซ้อมอะไรวะ
ซ้อมหมัดซ้อมมวย
ใจไป
ซ้อมอะไร
ซ้อมต่อยแน่นอน
และเก่งขึ้นยังอ่ะ ไหนลองดิขอลองดิมาดิมาลองดิมา ลองเลยดิ
ไม่เก่งขึ้นนี่จบเลยนะ
โอ้โห โค้ดเนาะ
ได้เว้ย เฮ้ยได้เว้ยวอลมันได้เว้ย เฮ้ยวอลมันเอาเว้ยวอลมันเอาเว้ย เพิ่มความมั่นใจให้มันหน่อยดิเผื่อมันชนะผม
เอาไปฝึกมาหนักฝึกหนักแล้วสเต็ปย่อเฮ้ยมันรอด้วยว่ะมันจะลาดเดี๋ยวเนี่ย
โอ้วิ่งบนด้วย
จะได้คิดไหม
ต่อยยับเลยอ่ะดูดิต่อยลุงยับเลยอ่ะ สับศอกด้วยดูดิไม่มาเมวยไทย เฮ้ยเฮ้ย เออ ผมกำลัง หา
เรื่องอะไร
ฝึกก่อน
สั่งก็สองครับ
ใช่
ให้กูเอาจริง
ไม่ยากมันฝึกไม่ชินสักทีอ่ะ
แต่กูว่าเอาจริงให้มึงดู
มือไม่ค่อยไปอ่ะ ไม่ค่อยรู้จังหวะปล่อย เอ้ยผมปล่อยได้นะแต่เวลาผมจะต่อยต่อมันต่อยไม่ได้เลย มันจะต่อยเป็นง้างอ่ะ
ต้องคลิกไง
มันไม่เป็น ไม่เป็นคลิกนี่แหละผมต่อยคลิกนี่แหละ ให้เอาดูแล้วล่ะ เต็มแล้ว ล่วงเลยอ่ะ
ไปฝึกอีกเยอะมึงอะเยอะ เยอะมาก
ลุงต้องลองไก่หย่อยเนี่ยลุง
ไหนหย่อยขอลองดิมาดิมึงอะ
ไอ้หย่อยแย่งเธอละ
เซ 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 กูโดนเยอะกูโดนเยอะเรียกอะไรหย่อย
เมาแดด
432ครับ
ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่มาใหม่ยังไม่เท่าไหร่หนู
เห็นอะไร
เชื่อมันหมัดมันเล่นหมัดล็อกไม่ไหว
เนี่ยหย่อยไต่ไม่หยุดเลยตอนนี้
บอกกูรู้ว่าหย่อยได้หย่อยมันเล่นหมัดดูดไอ้เหี้ยมาใหม่แก้เกมหน่อย หย่อยมันเล่นหมัดดูดไว้ทุกคน
ไม่ติด
ถ้าโดนดูดอยู่แล้วเราก่อแตกใส่มันได้ปะ
ได้ครับ
ไม่ได้หมายถึงว่าเราคลิกขวาเราดูดอยู่อะแล้วเรามาไม่เราโดนมันยังไงวะเราใช้สูตรดูดอยู่อะเราใช้สูตรดูดอยู่อะ
เฮ้ยหย่อยมันเล่นสเต็ปไปเซิร์ฟว่ะ เฮ้ยหย่อยมันเล่นสเต็ปไอ้เซิร์กว่ะ เฮ้ยหย่อยมันเล่นสเต็ปไอ้เซิร์กว่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยได้อยู่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบ เชื่อหย่อยมันเล่นสเต็ปไอ้เซิร์กเว้ยเต๋
หมัดพุ่งคือต่อยเป๋เลย
ไอ้นี่คือไอ้เซิร์ฟเหรอ
เนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยไอ้เซิร์ฟหมัดช้าเนี่ย ดูดิเดี๋ยวกูอย่างเกลียดในท่าแล้วเล็งรอแป๊บหนึ่งแล้วต่อยให้เซนเลย
อ๋อมันต่อยพุ่ง
โคตรเกลียดเลยเชี่ย
เชี่ย เนี่ย
มาดูเปล่าไม่มีใครตายเลย
รำคาญนะเว้ยอ่ะไม่ใช่ไม่น่ารำคาญเว้ย มันตัดเลือดเราได้เยอะเลย
เนี่ย
เห็นปะเห็นปะ
รอมาครับ
ตำรวจมาตำรวจมา
เร็ว
ครับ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 
จงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกู เชื่อรถจะพังไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม็กมึงจะโดนจับเรื่องยาไม่ได้แล้วปัญญาอ่อนมากเลยคดีไอ้สัตว์ เชื่อไม่ได้นะ มึงจะโดนจับเรื่องยาปัญญาอ่อนไม่ได้ไอ้เหี้ย เวรละเวรอะไรโลกละไอ้สัตว์เอ้ยเวรกรรมและกรรมของเวรและไอ้เหี้ย กรรมของเวรและไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยกลับมาอะไร รถจะพัง เข้าเร็วได้จบเลย ขอซ่อมต่อ เฮ้ยต้นไม้
ซ่อมไหมครับลุง
ซ่อมได้เหรอ
ไม่ได้พังมาจากตรงนั้นน่ะ ซ่อมครับซ่อมครับ
โอ้ยกูเตรียมวิ่ง100 เมตรกระโดดลงน้ำแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยถ้าผมซ่อมคุณจับผมไม่ทันหรอกเด็กประเด็นน่ะ
ลุงงั้นขอซ่อมด้วยได้ไหมครับ
ได้ ไม่ถ้าผมซ่อมคุณจับผมไม่ทันนะ เอาดี
ลองดูครับลุง
ๆปกติตำรวจมาเข้ามาในนั้นได้เหรอ
ไปถึงตรงไหนครับ
ไอ้ตรงขายยาไอ้ตรงเก็บยา
ได้ครับได้
อ๋อได้ครับได้
เฮ้ยทำไมไม่เข้าไม่ตลอดเลยอ่ะก็แอบดูบนเขาดิพวกโพยเก็บยาแม่งเยอะ
ไม่คือถ้าเกิดตำรวจจะเข้ามาแล้วคือต้องเปิดไซเรนมาตั้งแต่สะพานครับ โอเคครับพร้อมยังครับ
ผมให้
ได้ลุง
ไม่เอาเหรอ งั้นเอาคืนมา ตะกี้ผมให้ไป40 อันนะ
18ครับ18นะลุง
มาแล้วนะจะไปขวาขวามือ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  ให้ยิงล้อหน้าล้อหนึ่งก็ได้ผมต่อให้ ล้อหน้าล้อหนึ่ง
ขอโทษครับลุง
ครับผม ตามใหม่
ขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวเจอวิธี
กล่องหมดแล้วนะครับ
อะไรนะ
กล่องหมดแล้วครับ
โอเคนี่เดี๋ยววิธีสาธิตการหนีดู
โอเคครับ
เอาละครับผมสวัสดีชาว TikTok ด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับแม็ก step ใหม่นะครับผมซึ่งไม่เหมือนใครแน่นอน นะครับ แม็ก confirm มานะครับผมมาดูกัน ไม่เหมือนใครและไม่มีที่ไหนเหมือน ไม่เคยทำที่ไหนด้วย